นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง ขอเวลาสักหน่อยหนึ่งนะ ไม่นานหรอก ตอนนี้ก็จะ11 โมงแล้ว พระคุณเจ้าก็นั่งตากแดดส่วนหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของบุญนะ คิดซะว่าท่านไม่ค่อยได้สร้างศาลา ไม่ได้ค่อยได้มุงหลังคาหรือเปล่า ญาติโยมค่ะ ถือว่าเราก็ได้มาร่วมกันในการอุปถัมภ์ดูแลพระสงฆ์ หลายวันนะ ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา จนมาธันวา ตอนนี้ก็เข้ามกราแล้ว ถ้ากำหนดเดินเข้าถึง วัดดงเก้ากัลยารามวันที่17อันนี้ก็เหลือประมาณครึ่งเดือนนะ ประมาณ15 วัน ก็จะถึง เป้าหมายเส้นชัยที่เรากำหนดไว้ ต่อไปก็จะนับถอยหลังแล้ว เหลือ14 วัน13 วัน12 วัน ใกล้เข้าไปเลยใกล้เข้าไปเลย ถ้าว่าเวลาจะถึงเส้นชัย เวลาจะถึงเป้าหมายเนี่ย ท่านดีใจไหม หลายท่านก็จะดีใจนะโอ้จะได้ถึงเสียที จะได้หยุดจะได้พัก จะได้กลับวัด ถ้าเราคิดอย่างนี้อันนี้ก็เป็นธรรมดานะ เพราะเมื่อเราเดินทางไปถึงเราก็จะได้พัก เราก็จะได้กลับวัด เราก็จะได้ไปตามใจของเรา แต่ถ้าเรามองโดยธรรมการเดินทางของเราก็มีที่สิ้นสุดแม้แต่ชีวิตเรา ถ้าว่าเราเดินจากนี่ไปถึงวัดดงเก้า แล้วอีกประมาณครึ่งเดือน เวลาถึงที่โน่นเราจะดีใจ เราว่าเราจะได้พัก เราจะได้กลับวัด ชีวิตของเราที่จะเดินทางไปสู่ความตาย เราจะดีใจไหม โอ้เราใกล้จะได้ตายแล้ว ตอนนี้เราอายุ30ปี40ปี50ปี60 70 80 90เมื่อไหร่เราจะได้ตายสักทีเราจะได้พัก เราจะได้ไปพบนั้นภูมินี้ ท่านจะคิดอย่างนี้ไหม แต่ว่าก็มีคนคิด เมื่อเช้าเนี่ยจะมาเดินมามียายคนหนึ่งอายุ91ปีถ้าจำไม่ผิด ก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างอายุเท่าไหร่ อายุ90กว่าปีแล้ว ถามว่าโอ้ยายอายุยืนเนาะ ทำยังไงถึงอายุยืน แกก็บอกแกก็อยู่ปกตินี่แหละ สวดมนต์ไหว้พระไหม สวดมนต์ไหว้พระประจำแกบอก โอ้ ถือว่าเป็นบุญเนี่ยนะ แกพูดขึ้นมาคำหนึ่งอาตมาก็ยังสะดุดใจ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะตายแกบอกอยากตายแล้วแกว่า เออว่ะ คือบางคนมันต่างกันอยู่นะ คือบางคนนี่แบบ พอคิดถึงความตายนี่กลัว กลัวตาย แต่บางคนพอคิดถึงความตายเมื่อไหร่จะได้ตาย เมื่อไหร่จะได้พัก เพราะว่าเกิดมานานแล้วแกว่า เกิดมานานแล้วอายุมากแล้ว ก็ไม่อยากอยู่แล้ว อันนี้เราต้องมองด้วยธรรมนะ อาตมาก็เลยบอกว่า อายุยืนก็ดีนะยาย แต่ขอให้ยืนด้วยบุญยืนด้วยธรรม คือถ้าเรามีชีวิตอยู่ได้ เราได้สร้างบุญกุศลได้สร้างคุณได้สร้างประโยชน์อันนี้ก็ถือว่าอยู่แล้วดีอยู่แล้วได้ประโยชน์ เราอยู่แล้วเราได้ฝึกหัด เราได้ขัดเกลาจิตใจตนเอง ให้ลดละให้ปล่อยให้วาง เพื่อที่เราสามารถนำทางไปสู่ความพ้นทุกข์ อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาของชีวิต ที่เราจะได้ทำบุญที่เราจะได้ ขัดเกลาเพื่อให้ตนเองบริสุทธิ์หลุดพ้นเนี่ย มันเป็นเวลาที่มีค่ามาก เป็นเวลาที่สำคัญมาก แต่เราจะมองเห็นคุณค่าไหม เพราะบางคนเอาเวลาไปทำบาปเอาเวลาไปทำอะไรที่ไม่ดีเยอะแยะ บางคนเอาเวลาไปเล่นไปเที่ยวไปสนุกสนาน กับอบายมุขกับเรื่องไร้สาระ แต่บางคนก็ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ละวันแต่ละวัน จะว่าปล่อยวางก็ไม่ใช่จะเป็นปล่อยทิ้งซะมากกว่า คือไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าตนเองอยู่ได้ก็อยู่ คิดว่าตนเองแบบไม่เดือดร้อน บางทีก็น่าเสียดายนะ แต่บางคนก็เหนื่อย เหนื่อยกับชีวิต แต่ละวันก็เหนื่อยกับความโลภเหนื่อยกับความโกรธเหนื่อยกับความหลง ในการที่เราจะต้องตามอารมณ์ตามอำนาจของกิเลส ที่มันพาเราแบบ ดิ้นรนเก่งแย่งแข่งขัน ความโลภความเห็นแก่ตัว ความโกรธความไม่พออกพอใจความหลงความยึดมั่นถือมั่น ชีวิตบางคนก็เลยเหนื่อย เรื่องไม่น่าเหนื่อยก็เหนื่อยเรื่องไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ เรื่องไม่น่าเดือดร้อนก็เดือดร้อน เพราะว่าใจเราไม่มีธรรม บางคนนี่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำขนาดแบบต้องไปแย่งต้องไปลัก หรือว่าต้องไปคดไปโกงเลยเพราะว่ามีอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยอำนาจของกิเลสนี่ มันทำให้รวยแบบ น่าเลือดรวยแบบเอาเปรียบคนอื่นรวยแบบไปคดไปโกงคือไม่จำเป็นต้องทำบาป แต่ว่าด้วยความโลภมันก็เลยทำบางคนไม่จำเป็นต้องโกรธไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ ทั้งที่เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอเราแบบปล่อยวางไม่ได้ ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด ก็เลยเอาเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่ เอาเรื่องไว้เป็นเรื่องทำให้เราต้องเป็นเรื่องเป็นราว ทั้งตนเองคนอื่น ยืดยาวเหนื่อยวุ่นวายเสียหายเดือดร้อน เพราะว่าเราไม่รู้จักปล่อยวางอารมณ์ ไม่รู้จักปล่อยวางอะไรที่มันทำให้ตนเองเดือดร้อนเป็นทุกข์ทั้งที่เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่อง ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราแบบเหนื่อยนะ บางคนนี่ไม่น่าเหนื่อยก็เหนื่อย หลงยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่รู้ว่าตายแล้วเอาไปไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าตนเองไม่ได้ใช้ทั้งที่รู้ว่าตนเองแบบ ไม่มีก็ได้ แต่ว่าพอความหลงความยึดมั่นถือมั่นไม่มีไม่ได้ ต้องได้ ต้องให้ตามใจตนเองต้องให้ถูกใจตนเอง ความอยากก็ดีความไม่พอใจก็ดีความหลงความยึดมั่นถือมั่น อันนี้จึงเป็นเหตุแห่งความทุกข์เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเหนื่อย ฉะนั้นว่าเราทั้งหลายที่มาสู่ศาสนามาสู่การปฏิบัติ อันนี้เราพยายามที่จะละตรงนี้นะ ชีวิตเราทั้งหลายเนี่ยมันมีความทุกข์ จะอยู่ในฐานะไหนก็แล้วแต่ เป็นพระก็ทุกข์อย่างพระเนี่ยต้องมานั่งตากแดดนั่งฟังเทศน์เดินหรือว่ามาบวช ในการเว้นในการละ จะกินเหมือนโยมก็ไม่ได้ จะนอนเหมือนโยมก็ไม่ได้จะแสวงหาเหมือนโยมก็ไม่ได้ พระก็ทุกข์แบบพระ เพื่อฝึกตน เพื่อศึกษา เพื่อให้ได้คุณค่า ในการบวชซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และจะเป็นที่พึ่งและจะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์เราจึงยอมทุกข์เพื่อทำ ทำเพื่อความพ้นทุกข์ อันนี้ทุกข์แบบพระ ทุกข์เพื่อทำ ทุกข์เพื่อขัดเกลาตนเอง ทุกข์เพื่อที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่ว่าโยมที่ว่าสบายก็ทุกข์ คนจนก็ทุกข์แบบคนจนต้องดิ้นรนแสวงหาแข่งแย่ง คนที่มีหน้าที่ตำแหน่งก็ทุกข์แบบมีหน้าที่ตำแหน่งต้องรับผิดชอบต้องทำ เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทุกข์กับลูกกับหลานทุกข์กับญาติพี่น้องถ้าใครมีพี่มีน้อง ถ้าใครมีสามีภรรยาก็ทุกข์กับสามีทุกข์กับภรรยา ทุกข์กับการที่ต้องรับผิดชอบ การเป็นอยู่ร่วมกัน แล้วมีตำแหน่งหน้าที่ก็ทุกข์กันเนี่ยตอนนี้เนี่ย พวกอบต.ก็ดีนายกก็ดี แต่มาบางทีก็ขำๆอยู่ พวกหาเสียงพวกอบต.มาขอเบอร์นี้ก็มาขออาจารย์ให้พระอาจารย์ช่วยหน่อยนะขอให้ได้ขอให้เป็น เราก็สาธุเป็นกำลังใจให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พออีกสักพักนึงอีกคนหนึ่งก็มาขออีกแล้ว ถ้าสมมติว่าให้ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะให้ใครละ เดี๋ยวจะให้คนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งก็จะอาจารย์ทำไมให้คนนั้นเป็นล่ะทำไมไม่ให้ผมเป็นล่ะ อาจารย์ไปให้พรคนนั้นบอกขอให้ได้เป็นขอให้ได้เป็นแล้วผมอาจารย์จะให้ผมเป็นอะไรล่ะ เนี่ย คือบางครั้งบางทีมีอำนาจอบต.ก็ทุกแบบอบต.ผู้ใหญ่บ้านก็ทุกแบบผู้ใหญ่บ้านจนถึงนายกรัฐมนตรี ถามว่าคนที่บอก มีความแบบสำเร็จเจริญได้ตำแหน่งได้เกียรติได้ยศ คนเหล่านั้นนี่ได้รับแรงเสียดทานมากกว่าเราอีกไม่รู้กี่เท่า คนด่าก็ด่าเยอะกว่าเรา คนชมก็ชมเยอะกว่าเรา ทำบาปก็ทำบาปได้มากกว่าเรา พวกเราบ้านนอกบ้านนาไปลักไปขโมยอาจจะลักผักลักผลไม้ สิ่งของเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคนที่แบบมีอำนาจเนี่ย โกงได้ทีละเป็น10 ล้าน100 ล้านทำบาปได้ทีละเป็นแบบเยอะ อันนี้เราจะคิดว่าดีนะ ถ้าเราไม่มีศีลมีธรรมเนี่ย ความทุกข์มีทุกระดับชั้นตั้งแต่คนจนจนถึงคนรวย ตั้งแต่คนธรรมดาจนถึงพระราชามหากษัตริย์ พระพุทธเจ้าจึงออกบวช เมื่อพระพุทธเจ้าเห็นว่าความเป็นกษัตริย์ก็ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนยังไม่ใช่ที่สุด ในการที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ มีกามคุณมีอำนาจ ก็ทุกข์แบบมีกามคุณทุกข์แบบมีอำนาจพระพุทธเจ้าจึงสละสิ่งเหล่านั้น ออกมาสู่การฝึกตนมาขัดเกลามาลดละ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่กำลังตามรอยบาทตามรอยธรรม ใครบวชได้ก็บวชใครมาปฏิบัติได้ก็มาปฏิบัติรักษาศีลแปดรักษาศีลพระ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแบบ ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งมันก็มีความจำเป็นไม่เหมือนกัน แต่ว่าใครที่มาไม่ได้ แต่ก็ขอให้ได้ทำ ถ้าทำยังไม่ได้ เราก็พยายามทำ ทางโลกก็ต้องทำทางธรรมก็ต้องสร้าง พวกเราทั้งหลายก็เลยมาสร้างบุญสร้างกุศลมาทำให้เกิดความสุขทำให้เกิดคุณค่า มารักษาศีลมาเว้นบาป มาขัดเกลาจิตใจตนเองให้รู้จักละให้รู้จักปล่อยจักวาง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาตนเองนะ ชีวิตของเราถึงที่สุด เราก็ต้องยอมรับความจริง ในการที่เราจะต้อง จากทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเป็นอยู่ของพวกเราเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราแบบสามารถที่จะปล่อยวางได้ หรือว่าสามารถที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเราก็จะไม่ทุกข์มาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาฝึกใจนะมาให้ก็ต้องฝึก มารักษาศีลก็ต้องฝึก มาภาวนามาปฏิบัติก็ต้องฝึก การให้ให้เพื่ออะไร ให้แล้วเราได้อะไร รักษาศีลเพื่ออะไร รักษาศีลแล้วได้อะไร เรามาภาวนามาปฏิบัติทำสมาธิเดินจงกรม เราทำแล้วเราทำเพื่ออะไรเราได้อะไร ให้ท่านทั้งหลายได้สรุปไว้เลยว่า ทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราทำเพื่อที่จะให้ตนเองพ้นทุกข์ แต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็ยังไม่อยากถึงขนาดนั้น เราก็มีความหวังว่าทำอย่างไร เราจะทำให้ตนเองมีความสุข คือจะข้ามไปแบบว่ามุ่งหวังเพื่อความพ้นทุกข์เลยบางคนมันไม่ได้ เหมือนพวกเรานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยแม้แต่พระเนี่ย บอกว่าให้ไปนิพพานวันนี้จะไปไหมโอ้ผมยังไปไม่ได้หรอกผมแบบ ต้องรับผิดชอบอีกหลายเรื่องหลายอย่าง อาตมายังขำๆอยู่เมื่อวานนี้คิดในใจครูบาอาจารย์ท่านก็ดีดีเลย แต่ตอนนั้นบอกอาจารย์อวยพรเนี่ยผมได้เป็นเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอไวๆหน่อยว่างั้น คือบางทีบางครั้งเราเนี่ยมันก็ ยังมีภาระที่แบบต้องทำอ่ะ ถามว่าจะให้ไปนิพพานเลย จะให้พ้นทุกข์เลยบางคนยังคิดแล้วคิดอีกโอ้ จะให้เราไปนิพพานเลยเราจะไปได้เลยภาระหน้าที่โน่นนี่อะไรหลายอย่าง ฉะนั้นเราทั้งหลายก็เลยมีความหวัง ทำแล้วอยากให้ตนเองมีความสุข การให้ทานทานอย่างไรจะให้มีความสุข การรักษาศีลรักษาศีลอย่างไรจะให้มีความสุขการภาวนาภาวนาอย่างไรจะให้มีความสุข อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษานะ จะเรียกว่าเป็นกรณีศึกษาก็ได้ ทัศนคติมุมมองบางครั้งบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับต้องคิด บางเรื่องบางคนเนี่ยโอ้ยทุกข์มาก ไม่ไหวตายแน่ๆแต่บางคนมองเป็นเรื่องอะไรโอ้ ตลกอ่ะ เป็นเรื่องตลก เรามานั่งตากแดดเนี่ยโอ้ย ที่มันกูจะหัวไป โฮมมี่กับบ่พากันนั่งมานั่งตากแดดโอ้ย ไม่ใช่อยากหัว เป็นอย่าง อยากหัวพระแล้ว มานั่งตากแดดโกนหัวใหม่ๆเนี่ยโอ้ยดวงอาทิตย์ขึ้นหลายดวง เห็นพระแล้วกูก็อยากหัวไปเป็นอย่างนั่งตากแดดถ้าเราคิดอย่างนี้เราคิดเป็นอะไรคิดเป็นเรื่องขำๆ ถ้าเราคิดอีกอย่างหนึ่งมัน นะ มันก็เป็นการฝึกตนของท่าน ทุกข์ภายนอกแต่สุขภายใน ท่านเชื่อไหมว่าบางครั้งนี่เวลาเดินมาเท้าแตกเท้าพอง บางคนเจ็บปวดทรมานมากแต่ว่ามีความสุขใจแบบลึกๆคือคิดแล้วมันมีความสุข ทำไมถึงมีความสุขเพราะเราคิดว่าเราได้ทำในสิ่งที่มีคุณค่าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แม้แต่เรามาให้ทานเนี่ย ถามว่าเวลาเราให้ทานเราอาจจะคิดว่าโอ้เราต้องจ่ายเนี่ยเราต้องซื้อเราต้องทำเราต้องลำบากโน่นนี่ แต่ว่าเราให้ทานแล้วเราเป็นยังไงเราสุขใจเนาะ โยมถวายอาหารถวายสิ่งของน้ำปานะ กว่าจะซื้อมาได้กว่าจะหาเงินมาซื้อ กว่าจะไปทำงานเนี่ยโอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทำอาหารนี่ คณะคุณแม่ก็ดีหลายคณะก็ดีตื่นตั้งแต่ตีสองเอา พระตื่นตีสามแม่ครัวจะตื่นตีสอง กลางวันก็ทำแทบจะไม่ได้พักเหมือนกัน ตนเองก็เหนื่อย ตนเองก็ต้องใช้ต้องจ่ายต้องทำ แต่พอทำแล้วเราทำยังไงมาถวายพระ เวลาถวายพระก็ต้องยกขึ้นแบบนอบน้อมเคารพ ถวายแล้วก็ต้องบอกต้องขอท่านนิมนต์ฉันให้หน่อยนะ โอ้ยโปรดเขาหน่อยแน่เมื่อเช้าเดินมาโยมคนหนึ่งถวายน้ำปานะนั่งอยู่นี่ละ อาจารย์โปรดข้าหน่อยแน่ฉันให้ค่อยหน่อยแน่กินให้ข้าหน่อยแน่ว่าท่านข้าหน่อยอยากได้บุญน้ำว่าท่าน นะ ของตนเองนะหาเงินมาก็ลำบาก มาอยู่มาเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบโน่นนี่หลายอย่างก็มาขอให้พระฉันให้อยากได้บุญ อยากได้บุญตนเองแล้วยังคิดถึงเมียอีกโอ้ยให้เมียผมได้บุญน้ำแน่เด้อว่าป้า เมียได้ยินนี่คือสิดีใจหลายป่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบ เราได้ให้แล้วเรามีความสุขฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ต้องเป็นแบบเอาประโยชน์ให้ได้นะให้แล้วทำยังไงจะมีความสุข รักษาศีลแล้วทำยังไงจะมีความสุขภาวนาแล้วทำยังไงจะมีความสุขอันนี้มันเป็นเบื้องต้น ถ้าเราทำแล้วให้แล้วมีความทุกข์ รักษาศีลแล้วมีความทุกข์ปฏิบัติแล้วมีความทุกข์อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาตนเอง การที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์เราให้เพื่ออะไรให้เพื่อละ ถ้าท่านอยากมีความสุขนะท่านให้เพื่อละความโลภ ให้เพื่อการขัดเกลาเพื่อปล่อยวาง ถ้าท่านไม่ได้ให้เพื่อละความโลภท่านก็จะให้เพื่อความอยากมีแบบ อะไรหลายอย่างที่แบบได้การตอบแทนได้คำยกย่อง หรือว่าได้หน้าได้ตาหรือว่าได้แบบอะไรดีกว่าคนอื่นโน่นนี่ถ้าท่านทำแล้วท่านมีความอยาก ความทุกข์ก็อาจจะตามมาถึงจะมีความสุข ความน้อยใจความอิจฉาหรือว่าความรู้สึกที่แบ่งแยกก็จะเกิดขึ้นก็จะตามมาจากอะไรจากการให้ด้วยความอยากด้วยความโลภความทุกข์ในจิตใจเราก็จะเกิดขึ้น การรักษาศีลก็เหมือนกัน การภาวนาการปฏิบัติก็เหมือนกันถ้าเราคิดว่าเรามาปฏิบัติเราเก่งกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นคนอื่นสู้เราไม่ได้เราเป็นพระแบบโอ้ย มีปัญญาเคร่งครัดธุดงควัตรโน่นนี่พระอื่นแบบถ้าเรามาปฏิบัติเพื่ออวดเพื่ออ้างเพื่อแข่งขันกับคนอื่นเราก็จะเป็นทุกข์จากการปฏิบัติเหมือนกันฉะนั้นวันนี้เวลาพอสมควรนะเดี๋ยวจะตักอาหารไม่ทันอีกมัวแต่แบบพูดแล้วหาที่ลงไม่ได้ ก็จะเป็นทุกข์อีกได้ไหมเนี่ย กะขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะ สรุปง่ายๆว่าให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีให้เราให้เพื่อละความโลภให้เพื่อละความโกรธให้เพื่อละความหลงรักษาศีลก็เหมือนกันปฏิบัติก็เหมือนกันแล้วเราจะได้คุณค่าแล้วเราจะได้ประโยชน์ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ